สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าปานเจริญการช่าง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ไม่แกะกล่องว่างั้น ฤดูกาลแรกเลย จัดไปครับผม เอามาเกี่ยว ข้าวนาปังเป็นฤดูกาลแรกนะครับของคันนี้ เจ้าของเดียวกันกับวัยรุ่นพันล้านนะครับนี่ ปานเจริญการช่าง ซื้อมาพร้อมกันเลย ฮะซื้อมาพร้อมกันเลยปีเดียวกันเลยครับใหม่ คันนี้ใหม่แกะกล่องวัยรุ่นพันล้านเป็น เก่ามือสองนะครับผม อ่ะ ก่อนที่จะไปดูวัยรุ่นพันล้านเราก็ดูปานเจริญก่อนนะครับเพราะว่า เขากำลังไปเอา เอาวัยรุ่นพันล้านมาอยู่นะครับเพราะว่าเทรลเลอร์มีคันเดียวนะครับต้องทยอยกันไป อ่ะ เนี่ยเปิดแปลงใหม่ครับนี่ พื้นที่ก็น่าจะโอ้เอาเรื่องอยู่ครับแปลงนี้ ใหญ่ๆก็น่าจะ มีสามสี่ไร่นะครับแปลงนี้ นู่นฮะรถอยู่ไกลๆนู่น เนี่ยครับโอ้รู้สึกว่ารู้สึกว่า ปานเจริญนี่ เขาจะคล่องแคล่วเนาะ ว่องไวคล่องตัว ตัวเดินเป็นตัวเดินสิบสองนะครับ เอช ดี เก่าญี่ปุ่นนะครับ อืมโชเฟอร์จอดทำอะไรเนาะ เครื่องเป็น เจ โอ แปด ซี นะครับโบ สองร้อยเจ็ดสิบพลังเทอร์โบ หรือว่า สองร้อยเจ็ดสิบพลังม้าเนาะ นะฮะเอา ไปลุยน้ำมาแล้วก็มาลุยนาแห้งๆบ้างนะครับฝุ่นเยอะๆอย่างนี้เนาะ อ่ะ ตอนนี้พี่เขากำลังเกี่ยวอยู่อีกมุมอยู่นะครับไกลมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะพยายาม ซูมให้ เอฟ ซี ดูนะครับ โอ้เสียงเทอร์โบหวานมาก หวานเจี๊ยบเลย นะ โบเดียวฮะไม่ใช่โบคู่ โบเดียวก็เสียงก็จะประมาณนี้ฮะถ้าเป็นโบคู่มันจะวีด แต่ว่าคันนี้ไม่มีคอปู้นะครับ ไม่สุดเท่าไหร่นะฮะ ถ้าจะให้สุดต้องหอนฮู้ฮู้ฮู้เนาะ <laughs> วัยรุ่นชอบว่างั้นอ่ะ นี่ก็ต้องขอขอบคุณไปยังเจ้าของรถด้วยนะครับเฮียเบิร์ต หรือเสียเบิร์ตนะครับผม เสียเบิร์ตพลทองนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อผิดยังไงก็ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะเสียเพราะว่า จะจำผิดผิดถูกถูกอยู่ นะครับมาแล้วฮะ อ่ะเดี๋ยวหลบหน่อย ฝุ่นข้าวมันคัน นะฮะโอ้สวยมาก ใหม่เลย เพิ่งเกี่ยวได้ยังไม่ถึงห้าร้อยไร่มั้ง เนาะ ฤดูกาลแรกก็เอามาลงนาปังเลยฮะ กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ โอ้ ยังไงลูกพี่โอ้ไงไงง่องเลย <laughs> ลุยน้ำแล้วก็มาลุยแห้งๆบ้าง อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของการเกี่ยวของเจ้าปานเจริญการช่างกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม โอ้แป๊บเดียวเต็มอุ้มแล้วฮะ อ๋อน่าจะเอามาปล่อยนี่หรือเปล่า นะครับ โอ้ข้าวดีมากนะดูดิแปลงเดียวนี่ยังไม่หมดเลยนี่ เนี่ย เต็มอุ้มแล้ว เดี๋ยวรอปล่อยปล่อยข้าวนิดนึงครับ โอ้โล่งๆอย่างนี้เป็นของเขาแล้วข้าวตั้งๆเนาะ สุดจัดฮะปานเจริญ เห็นเจ้าของรถบอกว่า ตัวท็อปฮะตัวนี้ตัวท็อปสองพันยี่สิบสี่ อ่ะน่าจะเอาไปโน่นหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวตามไปดูเขาปล่อยข้าวหน่อย อ๋อจะเก็บตรงนี้เหรอ ตอนแรกว่าจะให้ พี่น้องชมบรรยากาศหน่อย <laughs> ลืมดูว่าข้าวมันเต็มอุ้มแล้ว ต้องไปปล่อยข้าวก่อนฮะ อ่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอปล่อยข้าว เอา เดี๋ยวมาดู ปานเจริญปล่อยข้าวหน่อยฮะว่า อุ้มหนึ่งนี่เขาจะใช้เวลานานหรือเปล่านะโอ้ ไวมากเลยอะตัวปล่อยตัวไอ ตัวไฮดรอลิกตัว ตัวสวิงตัวสวิงตัวปล่อยข้าวเนาะ อ้าวอุ้มหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ ปึ๊บ อ้าวไหลแล้ว อ่าสามนาทีพอดีหมดหรือเปล่า หมดแล้วฮะสามนาทีพอดี สามนาทีนิดๆนะ เนี่ย ลดกำลังลงแล้วลด คันเร่งลงแล้วโอ้ สุดจัดนะฮะ ก็เอาตีให้ไปเลยนะฮะ สามนาทีครึ่ง อ่าฮะเผื่อให้ด้วย เนี่ยฮะหมดแล้วเรียบร้อย อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมปานเจริญเกี่ยวข้าว <laughs> ด่วนๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันไม่เปียกไม่มีอะไรเลยวันนี้ แปลงนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะ ไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ